เขมรใจจะวาย หลังหนุ่มเกาหลีหัวใจไทย พาร์คแทโฮ ติ๊กต็อกเกอร์ชื่อดังจากแดนกิมจิ สร้างความฮือฮาไปทั่วโซเชียล เมื่อเจ้าตัวบินตรงจากเกาหลีใต้ มุ่งหน้าสู่ชายแดนไทย เพื่อมาเยือนบ้านหนองจาน และหนองหญ้าแก้ว เพื่อมาให้กำลังใจทหารไทยที่กำลังปฏิบัติหน้าที่แนวหน้าในพื้นที่ตึงเครียด เขาได้สร้างความประทับใจด้วยการนำธงชาติไทยคู่กับธงเกาหลีใต้มาชูเคียงกัน พร้อมโชว์ร้องเพลงไทยได้อย่างคล่องแคล่ว แสดงให้เห็นถึงความรักและความผูกพันที่มีต่อคนไทย เขาไม่เพียงแค่มาเยี่ยมเยียน แต่เขายังควักเงินส่วนตัว หนึ่งพัน บาท บริจาคให้กับโรงครัว เพื่อทำอาหารเลี้ยงเหล่าทหาร แถมยังเหมาส้มตำไก่ย่าง และไส้กรอกจำนวนมาก มอบให้กับกำลังพลในพื้นที่อีกด้วย สร้างรอยยิ้มและบรรยากาศอบอุ่นท่ามกลางสถานการณ์ที่ยังคงตึงเครียด ที่สำคัญ พาร์คแทโฮ ยืนยันว่าจะอยู่ให้กำลังใจทหารไทย ยาวไปจนถึงวันที่ ห้าถึงหก ตุลาคมนี้ และหากสถานการณ์ยังไม่คลี่คลาย เจ้าตัวก็พร้อมพิจารณาอยู่ต่อ เพื่อยืนเคียงข้างพี่น้องและทหารไทยต่อไป นี่คือภาพที่ชัดเจนว่าความผูกพันระหว่างคนไทย และหนุ่มเกาหลีหัวใจไทยคนนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่บนโลกโซเชียลแต่ยังสะท้อนออกมาเป็นการกระทำจริง ๆ